สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ไม่อยู่ผมนะทุกคน TaeZpace นั่นเอง ก็วันนี้เราจะมาทำคลิป Roblox Map Blox Fruits เหมือนเดิมนั่นเองนะครับ ก็จากคลิปที่แล้วเนี่ยผมลงไปใช่ไหมก็ได้มีคน request มาว่าเล่นผลน้ำแข็งดาบ Dragon Trident แล้วก็ปืนคาบูชะหมัดซุปโน วี สี่ ได้ไหมครับ พอดีผมไม่มี วี สี่ จะได้เอาไปเล่นครับ ผมก็เลยมีแผนว่าก็เลยจัดเซตนี้ไปครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาต้องการหมัด God หรือหมัดซุปแบบ วี หนึ่ง อะไรอย่างงี้ ผมก็เลยเลือกเป็นหมัดซุปแบบที่ผมถนัดเลยกัน ส่วน วี สี่ เนี่ยเราก็จะไม่เปิดแล้วส่วนน้ำแข็งเนี่ยปกติคนส่วนมากเขาจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเอาไว้เป็น skill C เอ้ยเขาจะเอาเอาไว้ skill C ออกนะเป็น skill นี้ เขาจะเปลี่ยนให้เป็นนกแทนนะครับ แต่ว่าเราจะใช้เป็น awake แค่หมดเลยแต่จริงๆ skill C เล่นง่ายกว่านะหมายว่าเราจะใช้มันเนี้ยผมก็ไม่รู้ combo อะไรผมก็ไม่ใช่คนเล่นดาบนี้อยู่แล้วนะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มดูเลยดีกว่าครับ กูอย่างคมเป็นไง อืม อืม ไม่โดน เออมงเรียบร้อยหนึ่งตัว easy เรียบร้อยล่วงแล้วเนี่ย เรียบร้อยหมื่นหนึ่ง รู้สึกแปลกๆชิบหายแล้วไม่โดน มันไม่เห็นกู อ้าวเราพลาดไปนิดนึงครับไม่เป็นไร เราคาบูชาระยะนี้ไปเลย โดนครับ ก็อย่างนี้ อืมอุ้ยโดนลัดโอ้โหไปก่อน ดักหน้าไปทีนึงเรียบร้อย ยังไง อุ้ยสองตัวเลยเหรอ จริงๆ ถ้าเป็นดากอนไทเล่นเมื่อก่อนผมถนัดมากกว่านะครับแบบนี้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่สำหรับผม โดนกูไม่งเอ้ย ชิบหายละ เป็นเรื่องละทุกคน อันนี้เป็นเรื่องจริง อุ้ยอุ้ย skill dash ฮึบอึบ เรียบร้อยหมื่น <laughs> โดนล้อหลอก อีกตัวตามเรามาครับอย่างนี้เอาไงต่อ อุ้ยหม่งไม่โดน อุ้ย เกือบพลาดเมื่อกี้นี่นะมุมข้างพอดี อืม ดันไปก่อน เราดันไปก่อนนะครับ เพราะตอนนี้เราเสียเปรียบมาก อุ้ยไอ้นี่มาจากไหนวะเนี่ย ดีนะมันโดนคาบูชาเรา วันนี้เล่นยากมากทุกคนคือมีแต่คนมีกีตาร์บูนะครับ แต่ปกติเราไม่ได้เล่นแบบพวกกีตาร์บูแต่เราจะมีพวกผลดาเอฟหนีครับ แต่นี้มันจะไม่มีอะ ดักหน้าไปทีนึง แล้วก็แม่นๆอย่างนี้ ยังไงยังไงยังไงไอ้นั่นปึ๊บแม่นๆไป เรียบร้อยล่วง อ่ะหมื่นหนึ่งอุ้ยไอ้นี่ ไม่ตลก อันนี้ไม่ตลก นี่ เจ็บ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 ได้อยู่ได้อยู่ ยังไงยังไง อุ้ยมันแม่นด้วยว่ะ โอ้ย มันแม่นจริง อุ้ยอันนี้อุ้ยโอ้โหปืนพิษมาจากไหนโอ้โหถ้าเมื่อกี้ปืนพิษไม่มานะทุกคนน่าจะเราน่าจะสู้ไหวเลยไอตัวนี้เลือดโลเอาเชียร์ลาได้ด้วย ไหนเรียกแล้วเปล่า ร้อย ไม่ได้ว่ะทุกคนมันยากว่ะ อุ้ย มา อุ้ยไอ้นี่เปิดประตู แปลก อ้าวผลเสืออุ้ยมีตัวโล ไม่ได้ครับไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้เอาเรียบร้อยล่วงอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยยังไง เรียบร้อยล่วงหนึ่งเอาไอ้นี่ มาไงครับเนี่ยมงสด กดไป ไม่ได้ว่ะเอาไงดีวะหาจังหวะล็อกหาจังหวะล็อก อืมอย่างนี้ อุ้ยโอ้โห อุ้ยโอ้โหโคตรชุน เชี่ยอุ้ยเกือบตาย ต้องมีคนมาเล็งเราบ้างแหละตอนเนี้ย โอ้ยมันตามกูจริงนะเนี่ยเอ้ย ตัดตัดเค้นก่อนตัดเค้นไปก่อนต้องตัดเค้นก่อนอุ้ยไม่ได้จริงมันต้องตัดเค้นตัดยากมาก โอ้ยยังไงดีวะเนี่ย เฮ้ยมันไม่ใช่แล้วไอ้ผลพ้าเนี่ย ไม่เผาไฟบอกด้วยอ้าวอย่างนี้ทำไงล่ะ มีคนเผาหมดด้วยแหละ เราใช้หมัดซุปตีไป อุ้ยไม่ตลก อืมอันนี้คอมโบของเรานะครับ ยื้อไปก่อนยื้อไปก่อนเรายื้อไปก่อนเราต้องหาวิธี one shot ให้ได้ อุ้ยแต่อย่าให้มันตีเราโดนนะครับเพราะว่าแม่งโกงมาก เปิดปะอ่าว่าแล้ว ยังไง โอ้ยไม่เปิดพาผ้านะเรียบร้อยมัน อุ้ยชิบหายแม่งติดพื้นหมดเลยเมื่อกี้ เฟลจริง โอ้ยที่มันแปลงร่างแล้วเราตีฟรีเลย อุ้ยไม่ทันว่ะ เอาอย่างนี้ล่วงนะเนี่ย อย่างนี้เอาไงล่ะมีคนต้องมีคนล่วงแล้วแหละเรียบร้อยล่วง เอาอย่างนี้ ใครซวยล่ะอืม อุ้ย นิวสาเล่นเซตที่ request มาเลยนะเนี่ยนั่นล่วงไปหนึ่งไอ้นี่ช่วยพอดี ยังไงไอ้นี่ไอ้นี่เหรอเปิดเคนแล้วก็เล่นไปเลยนะครับ เพราะผลพาเรามันต้องเน้นเปิดเคนแต่ระวังมันก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พังเคนแล้วด้วยครับ พูดไม่ถูกผมพูดไม่ถูกเหมือนกันเรียบร้อยล่วงแล้วเนี่ย โอ้ยมันไล่ต่อยฟรีเนี่ย อุ้ย มันก็ใช้ แม่นกว่าไอ้นี่ยังไงเนี่ย อ้าวอย่างนี้ ขับช่องดาวมัน อุ้ยเกือบล่วง อ้าวหนีหนียังไงยังไง อุ้ยเราพลาดนะเนี่ย แต่เราตันได้ครับไม่เป็นไร มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บมันต้องหนีมันต้องหนี อะไรคือจะโซมาเหรอ อย่างนี้ยังไงล่ะ อืมล่วงไปหนึ่งที โอเคก็น่าจะประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับฮะ เอาลาได้ด้วย เฮ้ยก่อนปิดคลิปแล้วว่า ผมว่าผมต้องมีมีพลาดบ้างวะ นั่นไงไม่ช่วยกันด้วย ไม่โดนอ่ะ อุ้ยกดแซดไม่ได้โอ้โหพลาดจัด เรียบร้อยโดนไล่ทีนึง อ๋อนี่คนละตัวนี่หว่า ตัวเรามันมันเกลียนนะพูดไงอะผลเรามันเกลียนอะ เรียบร้อยโอเคทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะก็เล่นตามที่มีคนดูขอให้แล้วนะใครอยากให้เล่นอะไรอีกก็พิมพ์บอกมานะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนทุกคนใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับทุกคนไปละบุย